ด้วยความตั้งใจดีของหนุ่มโตโน่ภาคินดันเจอดราม่านะคะ และก็มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย หลังจากที่มีความตั้งใจว่าจะว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงเพื่อระดมทุนช่วยเหลือเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลไทยและลาว ว่าจะเป็นภาระให้กับคนอื่นรวมเป็นถึง เสียงที่เป็นห่วงว่าช่วงนี้น้ำมรสุมมันอันตรายอยากให้โตโน่ชะลอเรื่องนี้ลงไปก่อน ล่าสุดกระแสเรื่องนี้ในแฮชแท็กโตโน่ยังคงร้อนแรง มีชาวเน็ตบางส่วนสะกิดไปที่ณิชาณัฐนิชา แฟนสาวของโตโน่ว่าไม่ห่วงเลยเหรอ น่าจะช่วยๆกันห้ามหน่อย ในขณะที่ฝั่งที่เป็นแฟนๆของณิชาและก็โตโน่ก็มาตอบแทนว่าคิดว่าณิชาเองก็น่าจะมีการพูดคุยไปบ้างแล้ว เห็นได้จากตอนที่โตโน่น็อกจนเข้าโรงพยาบาล ณิชาก็ตัดพ้อลงแคปชั่นว่าหายไวๆนะเข้าโรงพยาบาลจนได้ ใครก็ได้บอกเขาหน่อยว่าเขาจะฝึกว่ายน้ำเล่นคอนเสิร์ต ออกกำลังกายทำงานติดต่อกันหลายวัน เขาควรพักบ้างสักวันก็ยังดี การที่เราเอาตัวเราไปทำเพื่อคนอื่นอีกมากมาย สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราก็ต้องดูแลตัวเราเองให้ดีด้วย เพื่อที่จะได้พร้อมในการทำงานเพื่อคนอื่นอย่างเต็มที่จริงๆ นี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่โตโน่คิดว่าตัวเองไหว แต่ร่างกายเขาประท้วงว่าเขาขอพักบ้าง หายไวๆแล้วไปลุยกันต่อแบบ balance ตัวเองดีๆ แต่เพราะเจตนาของอีกฝ่ายคือมุ่งมั่นตั้งใจดี คนห่วงเลยอาจทำให้ได้ให้ได้แค่กำลังใจและ support เท่านั้น